ปากห่าม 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 ไปไหนแล้ว อันนี้เจ้าตุนตินนะครับนะ นอนอยู่บ้านน้องสาวนะครับนะ เมื่อกี้นี่เห็นปากห่าม ปากห่ามไปไหนแล้ว ห่าม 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 มาเร็ว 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 ปากห่าม มาเลยแม่ ไปไหนแล้วไอ้ห่าม มาแล้วครับ พระเอกมาแล้ว ลูกน้องมาแล้ว ไปไหน ไปไหนมา ไปไหนมา เตะหน่อยสิ เตะไอ้หนูหน่อยสิ มาสิ มาสิ ดูสิ โอ้โห ทำอะไรอยู่วันนี้ ฮะ หนูทำอะไรลูก มันปากห่ามลูกพ่อ หนูปากห่าม หนูปากห่าม ทำปากห่ามดูสิ ไหนดูสิ ปากห่ามมันเป็นยังไง โอ้ เป็นอย่างนี้เหรอ หน้าตาเป็นอย่างนี้ อันนี้บาดแผลจากการเป็นนักรบ สุนัขตัวโปรดนะครับนะ เป็นสุนัขที่น่ารักนะครับนะ เจ้าปากห่าม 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 ปากห่าม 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 เอาดูสิ ดูสิ ใครเนี่ย เอ้ย ใครนี่ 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 เตะปากห่าม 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 อะไร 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 สู้กันหน่อยไหม สู้กันหน่อยไหม โอ้โห อะไรนี่ อะไรนี่ อะไร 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 โชว์เหรอ จะโชว์เหรอ โชว์ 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 โชว์สิ โชว์สิ